พี่เฉินพี่เฉินพี่พี่ต้องบอกว่า
เออบัฟ
อ่า
สิริต้อง
สิริ
คนคน
บอกว่า
สิริบัฟบัฟไปเสื้อดำดิ
นี้แจ็คนี่นา
ใช่ใช่หมดคู่รักให้ดี
เปิดเปิดระบบเปิดระบบแฟนให้หน่อยเออบอกคู่รักให้หน่อยอ่ะบอกคู่รักอ่ะบอกคู่รักให้หน่อย
ข้อคุณแจ็คใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ฮะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณแจ็คใช่ไหมครับ
แจ็คครับชื่อแจ็ค
อ๋อ ที่แจ็คดอสันเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ซิลู
โอ้ย
ว่าไงจิโร่
รับมาดิอยู่กิจกรรม
โอเคได้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอ้ยนี่นี่เดี๋ยวไปรับโทนี่ด้วยกัน
เฮียเฮียคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าซิลู
พี่เฉินต้องเปย์รถซีรีแล้วนะเมื่อกี้ผมเปย์รถไปคันหนึ่งแล้วนะ
จริงเหรอซิริมีรถเหรอ
ผมเปย์รถซีรีไปคันหนึ่งแล้ว
เนี่ยไปด้วยกันดิขึ้นมาดิขึ้นมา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 รับโทนี่ไปเร็วขึ้นมา
ผม ผมผมผมเหรอครับ
เออขึ้นมาสิไม่ไปเหรอ
โอเคครับโอเคโอเคครับได้ครับ
สิริ
นั้น
ซิริแฟนเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็ว่าเราเป็นหุ่นยนต์เรามี
ฉันไม่แน่ใจทำไม ทำไมคนรู้จักฉันเยอะมากๆเลยค่ะ
<laughs> นี่แหละซิริก็เราเป็น robot ตัวเดียวในเมืองอะนะ นี่นักข่าวไม่ทำข่าว
ไปไหนก็สิริ สิริ สิริ
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้นักข่าวมาทำข่าวไม่ต้องห่วงรับรอง คนกรี๊ดกรายกันบึ้ม เดี๋ยวไปรับโทนี่ก่อน
อาเฉินต้องเปย์รถสิรินะครับ
ทำไมซิริใช้รถอะไรอยู่อะได้รถอะไรไป
เมื่อกี้ไม่ผมเปย์รถสิริไปคันหนึ่งอะ
ฉันซื้อรถไป สามพันเก้าร้อย บาทถ้วน
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับผมเปย์สิริไปห้าพันครับ
ไอ้โทนี่อ้าวไปไหนแล้ววะ
นี่อันนี้อันนี้ใช่คุณนี่
รถซิ่งเหลือเกินนะเมื่อกี้
ไม่ใช่
อ้าวเลยเหรอ
อยู่ไหนแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ต้องไม่ต้องผมหาทางออกอยู่
ใครคะ คุณคือใคร
อ้าว
ใครคือคุณ
หนึ่งสองสามอ๋อได้ทางนี้
โอเครออยู่
เออเลี้ยวซ้าย ตรงมาถอยกลับมา ถอยกลับมา ถอยถอยเลี้ยวซ้าย ตรงหน้าเดี๋ยวหน้าเลี้ยวซ้าย ถอยไกลถอยไกลเกินไป สรุปเริ่มหน้ากิจกรรมเลย
โอ้พี่เฉิน
อ่ะผมเจอหน้ากิจกรรม
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ
เฮ้ย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คนี่นี่นี่ซิริซิริ
พี่เฉินไม่มาใครอะ
ซิริไง robot robot
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
What
เป็นเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
เฮ้ย มันไม่ใช่เลยเฮ้ยตอนนั้นรถ
พี่โทนี่สวัสดีครับพี่
เฮ้ย
เป็นไง
จริง
น้องชาย
เป็นไง
จริงปะเนี่ย
เออ
คุณคุณชื่ออะไรอะ
ไหนซิริด่าดิ
ฉันชื่อสิริ
ไอ้หน้าเฮียแจ็คพูดดิ
เฮีย
เขาชื่ออะไรนะคะ
พูดว่าไอ้หน้าเฮียแจ็คไอ้หน้าเฮียแจ็คพูดดิ
ไอ้หน้าเหี้ยแจ็ค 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 แจ็ค แจ็ค
ปากดีสิริหุบปาก
<laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ย robot เว้ยไอ้น้อง
ไอ้เฮียโคตรเท่เลยว่ะ
บอกแล้ว
อย่าทำร้ายฉัน ฉันทำตามเขา เขาบอกฉัน ฉันเลยทำตาม
เห็นไหมเห็นไหมเป็นยังไง
เฮีย แต่ผมชื่อแจ็คนะครับไม่ใช่ไอ้หน้าเฮียแจ็ค
อ่ะทีนี้เขาไม่รู้
ค่ะคุณแจ็ค
เห็นไหมเขาไม่รู้ไอ้แจ็ครอนี่เดี๋ยวเอารถมารับ
จ้ะ
เขาชื่อแจ็คดอสันใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช
ใช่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 
่ โหดอฟัน
จริงๆเรียกมันว่าแจ็คดอสันก็ได้ชื่อเต็มๆอ่ะ เฮ้ยสิริฉลาดอ่ะมัน search ในระบบมาเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันเห็นชื่อเขาในผล
เจ๋งอ่ะ
ชื่อแจ็ค ดอว์สัน
อืม
พี่เฉินจะป้อนข้อมูลเป็นเครื่อง
อะไรนะ
นี่ไงไปทำอะไรต่อ
พี่เฉินจะป้อนเครื่องจักรสังหาร
เดี๋ยวไปรับแจ็คก่อน ถ้าไปอยู่บนรถมันชอบไม่ได้ยินแบบได้ยินดับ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 วะ
มันดับดับครับ
ไม่ใช่
ใช่
พี่
ถ้ามันยังไม่แรงมากถ้ามันไม่แรงมากมันก็ได้ยินไง
ใช่ใช่ใช่ ตอนแรกฉันนึกว่าระบบฉันรวน
ไม่รวนไม่
อ่า
โอเคครับพี่
รวนไม่รวน
ไอ้อาไปรับไปแจ็คไปผมรับแล้วไป
อ่ะรับแจ็คเลย รอนี่รอนี่ก็ได้
อ่ะ ไปไหนมาไอเฮีย
รอนี่
นี่ไงไปรับไอ้โทนี่ก็ไปเจอไอ้แจ็คมาแล้วก็เนี่ยสิริ
อืมฮะ
สิริไงเนี่ย
ไม่ใครใครอะเฮีย
เอ้ามังกรยังไม่เจอเหรอนี่
ยังไม่เคยเจอ
สิรินี่มังกร
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมฉันชื่อสิริ
เป็นไง เป็นไง อึ้ง
เอ่อ
สิริ
เลยมึง robot อ่ะเขาเป็น robot ตัวเดียวในเมือง
เอ่อสิริ
ตึง
คะ
สิริ
คะ
เอ่อปัทไทยประตูผีไปทางไหนครับ
ระบบกำลังมาร์กพิกัด คุณสามารถค้นหาเส้นทางที่ Google Maps
เนี่ยป้าดูป้าเล่นดิดูป้าเล่นดิ
โอเค โอเค เฮ้ยชอบอ่ะ ชอบอ่ะใส่ถุงก็ไปกลับไปเล่นที่บ้านได้ไหม
แต่แต่ล่าสุดล่าสุดเอ่อพี่เฉินเขาจะป้อนเป็นข้อมูลเป็นเครื่องจักรสังหารครับป้า
เฮ้ยแจ่มดิ
ใช่เครื่องจักรสังหาร
แจ่มดิเฮีย เฮ้ยแจ่ม
ดูไว้คนที่สิบเอ็ดกำเนิดแล้ว
ถูก ใช่ดูไว้คนที่สิบเอ็ด robot
บอกเลยโคตรฉีก
ใช่เขาจะเป็น
โคตรฉีก
robot ตัวเดียว ที่อยู่ในแก๊งเลยที่จะปั้นเป็นเครื่องจักรสังหาร
โคตรฉีก
ใช่ใช่ใช่
โคตรโหด
ไหน
คิดการไกลแล้วด้วย
เนี่ย
ไหนไหนลองไหนไหนลองบัฟให้ดูหน่อยสิ
ไง
นี่ไอ้จะเออนี่ทีนี้ หมดคู่รัก
สวัสดีค่ะ
กับคนนี้หน่อย
พี่เฉินพี่เฉินพี่พี่ต้องบอกว่า
เออบัฟ
อ่า
พี่ต้อง
สิริ
คน
บอกว่า
สิริบัฟบัฟไปเสื้อดำดิ
คนนี้แจ็คนี่นา
ใช่ใช่หมดคู่รักให้ที
เปิดเปิดระบบเปิดระบบแฟนให้หน่อยเออบอกคู่รักให้หน่อยอ่ะบอกคู่รักอ่ะบอกคู่รักให้หน่อย
ก็คุณแจ็คใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ฮะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณแจ็คใช่ไหมครับ
แจ็คครับชื่อแจ็ค
อ๋อ ที่แจ็คดอสันเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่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 เอ้ยพี่แจ็คเดี๋ยวผ่านผ่านไปก่อนผ่านไป
อืม โอเค
พี่แจ็
ก่อนฟัง
ใช่ใช่
คพี่แจ็คอืม
ดูโหมดก่อนดู
สั้น
ใช่
โหมดก่อน
สั้นสั้นจริงอ่ะสั้น
อืม
ให้ให้
จริง
อืม
ฉันเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นระบบโหมดอะไรคะ
คู่รักคู่รัก
หมด feel แฟนเลย
เอ้ยคู่รัก
แฟน
คู่รักใช่แล้ว
ระบบกำลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อ่ะอ่ะ
กำลังโหลดข้อมูลสักครู่ค่ะ
อ่ะ
พี่เฉินพี่เฉินเราให้ให้
เดี๋ยวดู
นานนานแล้ว
ให้
เปลี่ยนจริง
ดู
นาน
ให้สิริพูดว่าสายป่านพี่
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้ก่อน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 อันนี้
ได้เหรอได้เหรอ
อันนี้ก่อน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 
ก่อนปิดแฟนให้ดูก่อน
พี่ พี่แจ็คคะ
โอ้โห
เชี่ย
เป็นไง
เอาตัวเนี้ยหนูจะเอาตัวเนี้ยหนูจะเอาตัวเนี้ยหนูจะใส่ถุงกลับบ้าน
ก็บอกแล้ว
พี่ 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 พี่แจ็คมีเมียหรือยังอะคะ
เป็นยังไง
ไม่มีอะครับ โหละทวยเลยกูขอดมหน่อย
เป็นไงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
พี่แจ็คเดี๋ยวก่อน
เขาเป็น
อ๋อ
หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
robot ไอ้ห่านี่หุ่นยนต์หุ่นยนต์ไม่จากหุ่นยนต์ไง
อ๋ออ๋อเขา
หุ่น
นี่
เป็นหุ่นยนต์เหรอ
ยนต์ไม่มีหุ่นยนต์ไม่มีใช่
แล้วพี่จะบอกให้นะเว้ยนี่
หุ่นยนต์ไม่มี
เขาเป็นได้ทั้ง feel แฟนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแบบสาวห้าวเป็นได้ทุกอย่างเลย
จริงปะเนี่ย
เออมึงอยากให้เป็นตัวอะไรก็ได้
เอาเป็นว่าอันไหนไหนไหนลองแบบ
เราเรา ลองเป็นสาวห้าวแล้วด่าพี่ดิลองดูลองดู
เออ ขอเป็นสาวห้าวแล้วด่าผมที
ลองดูดิ เออทีนี้สาวห้าวด่าเลยด่าด่าแบบ
แบบผมไปผมไปฆ่าผมไปฆ่า
เหมือนข้าวเหมือนข้าวเหมือนเผาบ้านอ่ะเหมือนพี่แจ๊คไปเผาบ้านสิริมา
เออไปไปเผาบ้านมา
ไปเผาบ้านมา
เอา
ไอ้สัตว์
เออ
อืม
ควาย
อืม
ฮะ
โอ้โหเจ๋งว่ะ
เจ็บว่ะเหี้ยมันเจ๋งจังวะเหี้ย
นี่ผมเผาบ้านหรือผมไปแย่งผมไปแย่งผัวคุณมาปะวะ
โหแล้วฟังเหมือน เหมือนเป็นความในใจด้วยอะเมื่อกี้
พี่สิริไม่มีผัวพี่สิริเป็นเป็นระบบพี่
อืม
ไม่นะฟังแล้วเหมือนเป็นความในใจสิริด้วยอะมันอั้นมานานแล้วอะ
อ๋อ เหรอ
เออฟังแล้วมันดูดูจริงใจไงไม่รู้เมื่อกี้
มีมีสักสองคำไหมสิริแถมให้อีกสักสองคำสิ
มึงมองหน้าหาพ่อมึงเหรอฮะ
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
เจ๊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 พอ
โอ้โห
โอ้ย
พอพอแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เหี้ยขนลุก
หยุดก่อนหยุด
โอ้โห
เลยกู
หยุดหมด
ขนกูลุกเลยเฮีย
โอ้โห
ปิดหมดก่อนปิดหมดก่อน
โอ้โห
โอ้โห
มอง
โอ้โห
ปิดหมดปิด
หน้าหา
เหงื่อ
หมดปิดหมด
โอ้โห
พ่อมึงเห
ปาด
โอ้
รอ
เหงื่อเลย
โหสิริ
ปิดหมดก่อนปิดหมดปิดหมดก่อน
โอ้โห
ปิดปิดกลับบนเดิมกลับกลับไป
โอ้โห
เออกลับหมดเดิมเลยกลับหงยนต์เลย
หุ่นยนต์ไปเดิม
ไอ้เหี้ย
ล้างเลยล้างเลยโอ้โหเจ๋งว่ะ
ฮัลโหลทีนี้
โอ้โหเละ
ล้างระบบ ล้างระบบ
โอเค
โอ้โหเละกูเละเลย
โอเคละ ทีนี้ทีนี้
โอ้โหโอ้โห
ไม่ไม่
เหี้ย
ตกใจเลยกูเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่เฮียเมื่อกี้เพลงเพลง
โอ้โห
เฟียวจริงเฟียวจริง
เพลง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 เมื่อกี้เพลง
โอ้โห
ไม่ไม่ อันนั้นเป็นระบบป้อนข้อมูล ฉันไปศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์
อ๋อเฟียวจริง
เห็นวัยรุ่นไทยชอบพูดคำนี้ ฉันไปดึงคำพูดนี้มา
อ๋อ
โอ้
โอเคโอเคโอเคตกใจ
แหมขยัน
มัน
หมดเลย
ขยัน
คือการแสดงมันคือการ
ขยันหาซะด้วย
อ๋อ
แสดง
โอเคโอเคโอเคไหมไอ้แจ็คเป็นไงเจ๋งไหม
เหี้ย โอเคโอเคเจ๋งพี่เจ๋ง
ฉันไม่ได้ตั้งใจมาว่าคุณฉันคือการ
ช็อกเลยมึงช็อกเลยมึง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แสดงการแสดงการแสดง
ช็อกเลยมึง
เจ๋งเจ๋งเลยครับอืม โคตร
ช็อกช็อกเลยมึง
ใช่เลยอืม
เดี๋ยวดอกยี่ไปช็อกเลยมึง
มองหน้าหาพ่อมึงเหรอ
กูก็ตกใจเหมือนกัน กูก็ตกใจเหมือนกัน
พี่แจ๊คอย่ามองที่ผมสิ
เมื่อกี้กูก็ตกใจเหมือนกัน
เหี้ย
ปาดเหงื่อเลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ไม่ไม่ไม่ มันมันมันคือเพลงมันคือเพลงพี่แจ็คมันคือเพลง
ไอ้ซิริซิริไปโรงพยาบาลเพื่อนหน่อยเผื่อพาไปเจอคนหนึ่งไปเร็ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไปเร็วเฮ้ยไปเร็วไปโรงพยาบาล
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
พี่จ้าไปเลยพี่จ้าไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นมา
ไปด้วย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 
เออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อยู่
เฮ้ยเฮ้ยผมนั่งไปที่ผมนั่งไปที่นั่งหน้าเลยสิรินั่งหน้า
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่สิริสิรินู่นสิรินั่งหน้า
เลย
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วสิริขึ้นมา
สิรินั่งหน้าเลย
ไปเร็วเจอกันโรงพยาบาลเด้อ
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
เดี๋ยวก่อน
เจ๋งปะ
ไอ้เหี้ยผมรักเขาเลยอะ
ก็พี่บอกแล้ว
ช็อกไปแล้วมึง
สิริสิรินำทางพี่เฉินไปเล้าหน่อย
ได้ไอ้เหี้ยดิ
เดี๋ยวหืม
ฮะ
ไปโรงพยาบาลหน่อย
อ๋อไปโรงพยาบาลหน่อยไป
อ๋อ ค่ะตรงไปค่ะตรงไป
เล้าที่โรงพยาบาลเล้าที่โรงพยาบาลพี่ อืม ก็ไม่รู้เห็นพี่ชอบไป
ตรงไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆอีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
เป็นไงเป็นไงระบบนำทางเจ๋งปะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเขาบอกเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอีกเหรอ
ไม่ใช่
เลี้ยวซ้าย
ผิดผิดระบบค่ะ
อ่ะ
สรุปเลี้ยวซ้าย
ยูเทิร์นกลับอีกครั้ง
ยู
ยู
ยูเทิร์
เทิร์น
เทิร์น
นกลับ
กลับอีกครั้ง
แล้วก็ตรงค่ะ
ยูเทิร์นกลับอีกครั้ง
ยูเทิร์นครั้งเดียวค่ะ
อ๋อยูเทิร์นครั้งเดียว
ยูเทิร์นครั้งเดียว
โอเค
ตรงไปค่ะ
ลงไป
เจอแยกด้านหน้าเลี้ยวขวาค่ะ
โอเคแยกหน้าเลี้ยวขวา
ถอยถอยหลังไปค่ะ เลยแยกไปแล้วค่ะ
อ๋อโอเคถอยหลังไปเลยแยกไปแล้ว
ถอยหลัง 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 ถอยหลัง
มีย้ำให้พี่ถอยด้วยเหรอ
กรุณาถอย
โอ้โหเละเทะเละเทะไอ้เหี้ยเละเทะ
ถอยถอย จุดหมายอยู่ทางขวามือ
โอ้โหเละเทะ
หยุด
โอ้ยอดเป็นไงระบบนำทางอย่างเจ๋งอะ
ไอ้เหี้ยเอ้
ไอ้
ไม่
ย
เชี่ย
มึงไม่น่ามีชีวิตรอดมันได้เลยพี่เขานำมากี่วันแล้ววะ
ระบบ
เฮ้ยก็นำมาสองสามวันแล้วเฮ้ยเจ๋ง
ระบบมันนำทางเจ๋งแต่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 เฮียจอดรถเอาฮาเปล่า
โอ้โห
เจ๋ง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  มะลิอยู่ปะวะ เอ้าหมอแต่งตัวส้นตีนเลยเนี่ย
โอ้โห
วันนี้ free day ครับ
ใช่เหรอ
ฟรีเดย์
พี่เฉินสวัสดีครับพี่พี่เฉิน
มึงมึงฟรีเดย์ชุดไหนเอ้ยแวนมาดิ
ไอแวนพี่แพ้มึง
เออเพิ่งเพิ่งเข้าประเทศมาเหรอครับพี่
ไอแวนพี่แพ้มึง
แวนพี่แพ้มึง
ขึ้นนะครับ
พี่เฉินเพิ่งเข้าประเทศมาเหรอครับ
ไม่เราก็เจอที่นู่นนี่ไม่ต้องมาแกล้งว่าเราเข้าประเทศเข้าประเทศหรอกเพราะว่าพี่แพ้
บ้าผมเพิ่งมาครับ
ไม่แต่พี่แพ้เองพี่แพ้เองแวนพี่แพ้เอง
อ่ะพี่ไปผมตอนไหนผม
เออพี่แพ้เองโถพี่แพ้เองอยู่แล้วน้องล่าสุดเลยเพิ่งเมื่อกี้เลยพี่แพ้เอง
เฮ้ยพี่เฉิน
เอาว่าไง
ผมเพิ่งเข้าประเทศมานะ
วันนั้น
เออแพ้แพ้เอง
วันนั้นผมเข้ามา
หมอหมอ
ผมมาเจอ
หมอ
ผมมาเจอไอไอหมอชื่ออะไรวะคาร์ลอสอะไรมันมันแอคจังวะพี่
มึงเจอมาแล้วเหรอ
เออไอเหี้ยแม่งตึงใส่ผมเว้ย
โอ้ยอย่างเก๊กในหน้าเหี้ยพูดแล้วหมันหน้าแม่งด้วย
ไม่ครับ
เออพี่รู้จักมันเหรอ
พี่เฉิน
พี่มึงพี่มีเรื่องกับแม่งไปไอ้หมอคาหล่อสตรี
ใช่เหรอ
เออ
แม่งโคตรแอคเลยผมบอกว่าหมอครับ
สิริด่าแม่งด้วย
เออผมบอกว่าหมอครับเออเชี่ยฟรีเดย์
เขาอะ
โอ้ย จำเลย แน่นทุกจุด ซิริ
สวัสดีค่ะ
ซิริแบบเนี้ยอยากได้แบบเนี้ยอยากได้แบบเนี้ยถามให้หน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
อยากได้แบบเนี้ยซิริ ถามให้หน่อยดิ ต้องทำไงถึงจะได้อะอยากได้อย่างเงี้ย จะเอาอะ
กำลังสอบถามทำยังไงให้ฉันได้คุณคะ
เอ่อ
จะเอา
หมายถึงได้ได้แบบไหนเหรอคะ
ได้ทั้งกายและใจ
เฮ้ยเก่งอะซิริเชียบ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 
ของแบบนี้ต้องใช้เวลาค่ะ
จะกายแล้วจะเอาอะ
อยากได้เขาอยากได้แต่ว่าการจะได้ต้องมีข้อตกลงอะไรไหมคะ
ต้องใช้ปัจจัยไหมซิริ
ปัจจัยทั้งสี่ ต้องใช้
ต้องใช้ความจริงใจค่ะ
ไหมคะ
ซิริจะเอาอะไม่จะลงไปร้องไห้แล้วจะเอาอะ
สวัสดีค่ะ
ซิริจะเอาอะจะเอาอะ
ฉันไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ แต่ถ้าใจตรงกันมันจะไปไหนเสีย
ใช่
โอ้ยาวเชียวแล้วเรา
ซิริจะเอาอะไม่จะลงไปร้องไห้แล้วนะจะดิ้นที่พื้นแล้วเนี่ยจะเอาอะ ซิริจะเอา
อันนี้เป็นวันนี้เหรอสำหรับเราวันนี้เหรอ
ซิริจะเอาซิริกูจะเอา ไอ้ซิริมาด้วยกันปะเนี่ย เออ
เอาทำไมเขาไปก่อนแล้ว
เอาไอเวน เอ
เออนามสกุลเวนปกติก็รู้อยู่แล้ว
ไม่ได้เรียกนามสกุลกูด่ามึง
อ๋อ
อยู่นะหนูแต่งตัวบ้านแต่งตัวบอยเนี่ยฮะ
เอ้าเมื่อกี้มัน
แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย
ชุดชุดหมอค่ะ
นี่ลูกพี่เหรอเนี่ยพี่เฉิน
ตอนเรียกอะไรครับ
โห
ชุดชุด
แฟนเก่ามึงไงแฟนเก่า
มากเลย
แฟนมึง
จำไม่ได้หรอ
แฟนเดย์เขาเรียกแฟนเดย์
แฟนเดย์มึง
เรียกอะไรนะ
อืม
เจ็ดค่ะเจ็ด
ผู้นำแฟชั่น
แจ็ค
เข้าไหวแล้วเรา
โอ้โหพี่แจ็คทิ้งหนูไปเลย
โหเรียกทิ้งอย่าเรียกทิ้ง
อย่าใช้คำว่าทิ้งเลยใช้คำว่าหนูทิ้งมันดีกว่า
อืม
หนูทักข้อความไปเขาไม่
โอ้โหอย่าจะให้เปิดให้ดูไหม
จริงเหรอหนูไม่รู้ว่าหนูไม่
พี่ทักยี่สิบข้อความตอบตอบมาว่าค่ะมาแล้วค่ะแล้วเขาไม่ตอบกูอีกเลย อืมตั้งแต่เป็นแฟนกันวันนั้น
นะคุณหมอ
ไม่ไม่
มาแล้วค่ะ
สรุปมีแฟนยังครับ
แฟนกันวันเดียวของจริง
ไม่มีค่ะ
แฟนเดย์สุดๆจ้ะ
หนูไม่รู้จริงๆอ่ะ
ไปแม่มีแข่งรถไปแข่งกับพี่ปะไม่ใช่
แต่ก็คิดถึง
เอ้ยเออมีแข่งรถมา
ผมไม่มีรถอะดิพี่
ใหม่ด้วย
พี่มีรถไหมอ่ะ
พี่มีรถพี่ดูแล้ว
พี่มีเหลือไม่ได้แข่งรถมาใหม่แข่งรถมาใหม่
มี ไม่แล้วตอนนี้ตารางเดี๋ยวมันจะคัดเข้าโปรลีกด้วยแล้วถ้าไม่ได้แข่งนะก็บอกให้
ฮะ
โปรลีกอะไร
เข้าโปรลีกด้วยเหรอ
ใช่โปรลีกจะโปรลีกจะแข่งรถสอง
อ๋อ
สิริสิริสิริ
ว่าไงคะ
คนนี้น่ารักอ่ะสิริ
น่ารักก็จีบเขาสิจะยืนบื้อทื่ออยู่ทำไม
เป็นยังไงบอกแล้วเป็นไงเป็นไง
ชอบก็บอกว่าชอบ
ไปบ้านไปปะ
ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ
ได้ได้
เอาดิปะ
ฮัลโหลครับบอกว่าไงครับ
ไม่ต้องแข่งรถแล้วนะ
คุณจะมัวเงางอดอยู่ทำไม
โอเคนะครับเดี๋ยว
มัวมัวอะไรนะ
เงางอด
ฮัลโหลครับโอเคฮัลโหลมอรีเบ้า
แต่ว่าอะไรวะพี่เฉิน
อะไรเอออะไร
โอเคครับเดี๋ยวรีบลงไปครับ
จะมายืนเงางอดทำไม
โอเคครับ
ใช่ไหมคะ
สิริผมฝากผมฝากดิวไว้ให้ด้วยนะผมเอาเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวขอเมอเดียว
ได้ค่ะ
ขอยืนจีบพิกกี้แป๊บเดียว
ฝากดิวไว้ให้ด้วย ไอ้เหี้ยมันสับฟังคุ้นๆวะ
เหมือนเขาทำบ่อยใช่ไหม
เขาดูผมมาครับแป๊บนึงผมลงไปเอาของที่แม่ผมแป๊บนึง
ไม่ใช่ อยู่นะเป็นไงมั่งสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
จ้าลงไปบ้างสวัสดีป่ะแม่ไหมล่ะ
สบายดีหรือเปล่า
แค่ไปเอาของอะ
สบายดี
เออรอแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวฉันต้องสอบถามผู้ว่าจ้างก่อน
อ๋อเขาจ้างสิริเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาว่าจะจ้างฉันวันละห้าหมื่นถ้าฉันทำงาน
โอ้โหเดี๋ยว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 เออเออ
ไม่ดี
หมอบันนี่คะไปเปลี่ยนชุดค่ะ
เอ่อ
วันนี้เป็นกฎโรงพยาบาลว่าต้องแต่งชุดแฟนซีนะคะ
ชุดชุดชุดแฟนซีเหรอคะ
ใช่ค่ะชุดแฟนซีวันนี้ธีมบันนี่ค่ะไปค่ะ
โอตีมันนี่ด้วยโอโอเคค่ะได้ค่ะ โอ้โหเออซิริ
เอ้ยหมอคอปเตอร์ เปิดเพลง
สวัสดี
ไม่ไหวแล้ววะ
อ๋อเออสวัสดีสวัสดีโอ้โห
คุณหมอคุณหมอ
เข้ามาตกใจเลยค่ะ
ไปเปลี่ยนชุด
ใช่ หมอ
โอ้โห
ผมให้หมอ
ตกใจไหม
โอเคค่ะ
ผมก็ตกใจเหมือนกัน
ตกใจค่ะ ตกใจค่ะตกใจเออเออตกใจาก
อืม ไม่มีใครไม่ตกใจหรอก หมอผู้หญิงอะพอทน
แล้วหมอผู้ชายอะคะ
อื้อหือดูดิ
มันในตีมอะไรวะเนี่ย
สภาพ
มันเท่
มึงกล้าใส่กันได้ยังไงเนี่ย
มีความกล้ามีความกล้า
ถาม
ไอ้เหี้ยโอชอบความบ้านหน้าบ้านใจพวกลือว่ะ
ว่าหมออยากใส่ไหม
เออซิริซิริมีรถไหมคะ
มาถึงเนี่ยหมอผู้ชาย
ฉันมีรถกระป๋องค่ะ
เออเออพาพาไปเปลี่ยนหน่อยได้ไหมคะ
สิริมากับพี่เฉิน
ใช่แต่ฉันมากับเฮีย
เอาเหรอ
ใช่พี่เฉินไม่อยู่
ไปค่ะบันนี่เดี๋ยวมารี
ไปค่ะ
เปลี่ยน
หมอมะลิโอ้โหเห็นหมอมะลิแล้วตกใจเลยค่ะ
ฉันที่ไม่เอา
หมอเปิดเพลงฟังหน่อยดิ โอ้ย
music music โอ้โหเขา
สิริครับ
ค่ะ
วันนี้กินข้าวอะไรดี
โอ้โห
ฉันสามารถแนะนำคุณไปที่เว็บไซต์วงในได้ สามารถจัดสรรหรือ
โอ้โห
ดูว่ามีอาหาร
นะยาวไปแล้วยาวไปแล้วสิริยาวไปแล้ว กินอะไรดี
อะไรกันวะเนี่ย
หอยค่ะ
หมอเรียกอะไรหมอ
หอยนางรมสด
เดี๋ยวก็บาเก
โอ้หอยนางรมสดเลยเหรอ
นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยนี่นี่ใครเนี่ย
มันจะดีดไหม
ไม่รู้จะเปิดเพลงอะไร นี่ใครเนี่ย
กินหอยแล้วมีพลัง
ไม่ต้องร้องต่อนะสิริขอร้อง
ไปด้วยพาผมไปเปลี่ยนชุด
เพลงนี้จบเลย
แล้วปิดบอยเองฮัลโหล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หึเครื่องค้างเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ reset reset ระบบนี้
วันนี้ฉันถูกใช้งานหนักเกินไป
ใครใช้
คนทางนู้น
ฮะ ทางไหน ชี้สิ
คนทางนู้นที่ไม่ได้อยู่ทางนี้
โอ้ยครับ คนทางนู้น ที่ไม่ได้อยู่ทางนี้ สิริสิริฉันชื่อสิริ <laughs> น่ารักว่ะ
ชอบฉันไหม
ชอบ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  น่ารักดี
ฝากสิริไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ
โอ้ใช่ อยู่ตามโทรศัพท์เต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
แต่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องหน้านั้นอะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ค่ะ
อืม
เพราะว่าคนถามก็ถามไม่ค่อยรู้เรื่อง
นี่มาแล้ว
อ่ะสิริเพลงนี้มาละเต้นดิ
ของที่รักใช้เก่งมากบอกเลยว่าโคตรเก่งมีระบบตัดเสียงรบกวนด้วยเปิดที่รักรำคาญเสียงเขาที่รักกดเปิด
ฉัน
การเสียงรบกวนได้ด้วย
จัดไป
มันนี่เฮียอะไรเนี่ย มาแล้วคนดูมาแล้ว
โจ๊ะโจ๊ะ
ไอโฟน สิบสอง
สิริสิริ
คะ
ด่าหมอสิแต่งตัวเฮียอะไร
หมอแต่งตัวเฮียอะไรกัน
มาแล้วครับ ที่รักลองใช้ดูก่อนมันดีจริง ถ้ามันไม่ดีเขาจะไม่แนะนำ
สิริถามสิ
เท้าสองมือ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกแต่งตัวแบบนี้สิริถามดิ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกแต่งตัวแบบนี้
สีถูกโฉลกด้วยกันไงสีเทพด้วย
ไม่ได้พูดเขาสั่งให้ฉันพูดมีอะไรไปเคลียร์กับเขา
สีแม่งโคตรเอานะ สีแม่งโคตรเอานะเย็ดโดสีเก่งอ่ะสีประจำตัว ผมยังชอบเลย ไม่มาถึงอย่างชอบคนดูเลยไอ้เฮียบอกแจกทุยแจก
สิริถามสิเมื่อไหร่พี่เฉินจะมา
พี่เฉินคะเมื่อไหร่จะมาคะ
ไอ้สัตว์แล้วคนพิมพ์คนพิมพ์แจก
งอกงอก
ไม่มีป้ายหน้าชื่อคนสักคน
ฮะ รออะไรงอกนะ
น่ารักจริงๆพวกมึงเนี่ย
ลากงอก
อ๋อ
หนักมาก
ยาวไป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 
คันหูซะด้วย
อ่ะเอางี้เอางี้ งั้นเดี๋ยวผมโยนคนดูคนไหนรับได้เอาไปเลย เอาปะเดี๋ยวผมโยนเลยเดี๋ยวผมโยนเลย เดี๋ยวผมโยนเลย ใครรับได้เอาไปเลย
โอ้ยโรงพยาบาลนี่มันอะไรกัน
เอาปะเอาปะเอาปะ เดี๋ยวผมโยนผมโยนเลยเนี่ยอะ ใครรับได้เอาเลยนะ เอาเอา เอาจริงเอาไปปั๊บ เชื่อโชคดีว่ะผมรับได้ผมขอ
นอกจากการแต่งตัวไม่ว่าดูเพลงสิสิริ
โห
ผมร้องให้ฟังไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คันคัน
โอ้ยเกาเถอะสิริ
สิรินั่งหน้าเลย
เอาทำไมมันไม่ยอมให้ฉันนั่งหน้า
ขึ้นมาเร็ว ฮัลโหลบินบินหลา
ครับพี่ครับพี่
รถอะไรอ่ะน้อง
สามพันห้าเหมือนเดิมครับสามพันห้าตลอด
โอ้โหสามพันห้าเหรออีกแล้วเหรอ
ใช่อีกแล้วครับทุกทุกรอบทุกรอบ
ความแน่เลยกูเออ
โอเค
ไอ้แจ็ค
จ๋า
นี่เดี๋ยวมีแข่งรถสามพันห้ามึงมีปะ
มีพี่เอาไปแข่ง
ไม่ไม่พี่พี่ก็มีไปแข่งด้วยกันเลย มาแข่งคัดโปรลีกอ่ะลงไป
มีคัดโปรลีกเลยเหรอ
เออ
โอ้โอ้
โคตรสวยเลยว่ะกู
ขอโทษครับ
สิริไปลง
ค่ะค่ะ
เต็ม โอ้จะจะ
แข่งที่ไหนวะพี่
นี่นี่
เฉินคะ
ว่าไงสิริ
ให้ฉันไปกับคุณหรือให้ฉันเบิกรถของฉันไปด้วย
ไม่ต้องไปกับไปกับผมนี่แหละสิริขับให้ผมก่อน
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสิริครับ มาให้แล้ว
ทำไมฉันขึ้นไม่ได้ กรุณารัดเข็มขัด
นี่เป็นตาม mark ตาม mark mark แล้ว mark แล้ว mark แล้ว